แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นงานศาลาการเรียนนะพอดีผมไปงานบวชแล้วก็ไปเจอมานะครับเห็นว่าน่าสนใจเดี๋ยวเอามาให้ชมกันว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะเป็นงานปรับปรุงนะปรับปรุงโครงสร้างเลยนะเห็นว่าข้างบนเนี่ยเอ้ยโครงสร้างมันเปิดโล่งมันก็เลยเห็นทุกอย่างข้างบนว่าโครงสร้างศาลาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับข้างบนที่รับหลังคาสูงๆเนี่ยศาลาการเปรียญเนี่ยหลังคามันสูงอยู่แล้วชันขึ้นไป 50-60 องศาเลยนะ แล้วดูโครงสร้างวัดกันต่อนะครับเคาะที่หน้ามือถือของท่านนะเคาะ2ทีนะมันจะทำให้ช่างโรจน์มีพลังมากขึ้นนะ <laughs> หัวใจช่างโรจน์มันจะเด้งไปหาเลยนะครับ มาดูโครงสร้างอันนี้เป็นศาลาการประเรียนแล้วพอเงยหน้าไปเฮ้ยไม่ค่อยเห็นอย่างนี้เพราะส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมันจะถูกฝ้าปิดไปหมดแต่วัดเนี้ยมันไม่ได้มีการปิดฝ้าเอาไว้นะพอมองขึ้นไปก็เห็นเลยรู้ว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองพอเราเห็นบางส่วนเราก็จินตนาการต่อได้นะเพราะเราเคยเห็นเวลาไปตามต่างจังหวัดก็จะเห็นว่าเขาสร้างศาลาหรือสร้างโบสถ์เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยบางทีเราเห็นเคยเห็นอยู่ว่าโครงสร้างข้างบนอ่ะก็เห็นอยู่ว่ามันขึ้นคือขึ้นอะเสขึ้นอกไก่อะไรยังไงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแต่พอมาเห็นข้างล่างด้วยมันก็เลยปฏิปต่อรูปได้นะครับกดติดตามไว้นะไปเลยไปเลยรูปแรกนะครับอันนี้คืออยู่ในศาลาการประเรียนนะจะเห็นว่าเสาวัดเนี่ยคือสถาปัตยกรรมของวัดเนี่ยมันโบราณโบราณมาแล้วแล้วก็มันถูกเหมือนกับมันฟีดเอาไว้มันจะต้องรูปทรงอย่างนี้เสาใหญ่ๆนะเสาใหญ่ๆแล้วก็ทีๆหน่อยเพื่อความแข็งแรงมั่นคงมันเหมือนกับเป็นภาพจำของวัดถ้าไปดูโมเดิร์นสมัยใหม่เลยที่เขาออกแบบกันนะเสาจะน้อยเล็กหรือบางครั้งแทบจะไม่เห็นแบนๆไปกับผนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือสมัยใหม่แล้วแต่สถาปัตยกรรมของวัดเนี่ยมันฟีดเอาไว้แล้วทรงมันจะประมาณนี้มีเสามีอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไม่อยากให้มันวุ่นวายมันก็จะทรงประมาณนี้งั้นวัดที่ไหนที่ไหนมันก็จะแบบนี้แหละเสาทีๆใหญ่ๆช่วงห่างไม่เกิน4เมตรเห็นไหมเลข4เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวนะ4คูณ4เนี่ยเราทำกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วทำบ้านชั้นเดียวตามต่างจังหวัดทำแล้วอยู่กันเนี่ยนะครับขออนุญาตบ้างไม่ขออนุญาตบ้างหรือว่าทำอยู่อาศัยกันเองเนี่ย4คูณ4เนี่ยสบายๆจับอะไรก็ลงจับเตียงก็ลงจับตู้เย็นก็ลงจับโซฟาก็ลงแล้วก็ทำเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ดีอ่ะน้อยนะงั้น4คูณ4เนี่ยจะให้ขยายใหญ่ไปอีกก็คือตั้งเป็น4อ่ะตั้งเป็น4เอาไว้นะครับมันจะดูเปลืองหน่อยแต่ว่ามันเป็นเลขที่สวยมันเป็นเลขที่มันเป็นโครงสร้างที่โอเคนะครับต่อนะนี่ผมก็แงะไปเห็นเฮ้ยไอ้ขาวๆเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ใช่คานไม้เว้ยแล้วมันก็ดึงเข้ามาหากับเสาต้นใหญ่แล้วก็ไปหาเสาที่ชายศาลานะครับตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนคานบางๆบางมากบางเชียบเลย10เซนไม่เกิน15เซนนะแล้วก็ลึกๆที่แรกผมเข้าใจว่ามันเป็นจันทันไม้ไม่ใช่เว้ยนี่มันคอนกรีตนี่หว่าดูไปดูมามันคอนกรีตนี่หว่าเป็นจันทันหลักที่เป็นคอนกรีตส่วนสีดำๆเนี่ยเป็นจันทันพลางจันทันพลางคืออยู่ระหว่างเสามันจะเป็นจันทันพลางผมบอกเลยไหมช่างชอบที่จะวางแป นอนเห็นไหมพอวางแปนอนปุ๊บมันคือยิงสกรูแม่น <laughs> ไม่หลุดจริงๆแล้วแปเนี่ยถ้ารับกำลังจริงอ่ะมันควรจะต้องเอาตั้งเมื่อไหร่ที่เอาไปวางนอนเนี่ยมันคุณสมบัติของการรับกำลังมันจะเสียแต่ว่าช่างที่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะจำกันมาว่าเวลาวางแปวางนอนมันอยู่มันก็อยู่แหละมันอยู่แต่ว่ามันเปลืองจริงๆแล้วมันหน้าตัดเล็กกว่านี้ก็ได้ถ้าเอามันวางตั้งแล้ววางให้ถูกทางงั้นพอวางนอนมันก็ต้องหาอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อรับกำลังได้เหมือนเดิมถูกไหมแล้วที่สำคัญคือเขาชอบที่จะวางนอนเพราะมันต้องยิงสกรูถ้ามันวางตั้งปุ๊บด้านตั้งเนี่ยมันแคบมันก็ยิงสกรูได้ยากพอวางนอนปุ๊บมันก็เฮ้ยยิงยังไงก็โดนอ่ะตีเต้าเสร็จปุ๊บเหลื่อมซ้ายขวานิดนึงก็ยิงโดนยิงไม่หลุดคือเบื้องรอนคู่เนี่ยตรงเนี้ยไม่เห็นมีตัวที่มาเกี่ยวกับเบื้องเห็นไหมปกติแล้วบางครั้งเนี่ยเขาจะใช้ตัวเกี่ยวกับเบื้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นปอปลาอะไรเงี้ยนะครับแต่เนี้ยเขาไม่ใช้มันก็ต้องเป็นสกรูยิงกับเบื้องรอนคู่พอยิงกับเบื้องรอนคู่ก็ต้องยิงใส่แปที่มันนอนๆอย่างนี้แหละนะพอมาดึงเข้าไปหาปุ๊บมันก็จะเจอคานหลักตัวเนี้ยซึ่งมันจะเป็นคือ เสวิ่งทางนี้นะครับคือวิ่งทางนี้นี่คืออันนี้อาเสนะครับไอ้คือมันก็จะตั้งดั้งขึ้นไปตั้งเพื่อไปรับไอ้ตัวอกไก่ข้างบนที่จะมันสูงๆนะคือมันต้องใหญ่คือต้องใหญ่อาเสต้องใหญ่เพื่อจะตั้งเสาตั้งกระโดงขึ้นไปต่อเพราะศาลาเนี่ยมันขึ้นไปชันขึ้นไปสูงเห็นไหมข้างบนก็จะมีดั้งขึ้นไปมีคือมีคานอีกรอบนึงจะมีรอบ2รอบก็แล้วแต่นะครับมีหลายรูปนะรูปนี้มีอยู่สักโอ้น่าจะผมว่า30รูปได้มั้งผมก็ถ่ายมาแล้วผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็รูปมุมเดียวกันแหละแต่จะเห็นว่ามันเป็นคลีบไอการที่มันเป็นคลีบเนี่ยถ้ามันอยู่ห่างเกินไปเนี่ยนะถ้ามันรับกำลังมากนะคลีบนี่นะระวังมันจะบิดพอมันรับกำลังเนี่ยนะครับมันจะเริ่มที่จะแอนตัวแล้วพอแอนตัวปุ๊บมันก็จะบิดเลยมันจะบิดมันจะโค้งเลยงั้นอะไรที่มันลึกๆบางๆอ่ะเหมือนกับไม้บรรทัดนะครับเราเอาไม้บรรทัดมาวางเงี้ยอย่างนี้นะมีไม้บรรทัดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเรากดตรงกลางเนี่ยกดลงไปมากๆนี่นะครับถ้าเป็นไม้บรรทัดพลาสติกก็จะเห็นเลยอันนี้ผมไม่มีอยู่นะไม่มีอยู่ในมือนะมีเนี่ยมันก็พลิ้วแล้วเพราะมันบางพอเรากดตรงกลางเนี่ยเห็นไหมมันบิดเลยมันเริ่มบิดออกเลยงั้นโครงสร้างบางๆแบบนี้ข้างในเนี่ยผมคิดว่าเหล็กชั้นเดียวก็หรูแล้วนะมันบางขนาดนี้นะครับแต่มันไม่ได้รับกำลังอะไรเยอะหรอกมันแค่รับกระเบื้องรอนคู่มันก็เลยอยู่แล้วมันถี่ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอาคารนี้โยกตัวนะไอ้คานเนี้ยแตกก่อนเลยถ้าเกิดมีการโยกข้างๆนะคานนี่แตกก่อนเลยก็จะเห็นนะมันแขวน <laughs> พัดลมด้วยนะยาวนะยาวนะถ้าช่วงเนี้ยผมว่าน่าจะมี6เมตร 5-6 เมตรเลยด้านมุมเห็นไหมตรงนี้มันเป็นมุมปั้นหยามุมบ้านนะครับยังมีอุตส่าห์มาฝากนะตัวเนี้ยพอกันลึกพอกันแล้วมีนี่มาฝากอีกนะมีแถวๆนี้มาฝากอีกนะเนี่ยมีด้านมุมนี่มาฝากอีกนะเพื่อจะรับมุมของแปนะครับเห็นไหมเสาใหญ่มันมีประโยชน์พอคานมันเข้ามารวมเยอะๆเนี่ยมันก็มีจุดที่มันฝากได้นะครับเสาต้นนี้นะโคนมันเนี่ยผมกะด้วยสายตาสักประมาณ50ได้งั้นสมัยโบราณอ่ะเขาก็ไม่ได้คำนวณแหละคือทำแล้วมันพังก็ทำใหม่ก็ให้ใหญ่ขึ้นให้แน่นขึ้นให้รอบคอบขึ้นอะไรที่มัน ดูที่จะครั้งที่แล้วพลาดไปมันก็ทำกลับมาใหม่ทำกลับมาใหม่มันก็เลยได้ลักษณะที่ว่าเสาใหญ่ๆเสาใหญ่ไว้ก่อนไปดูตามโบราณสถานได้เสาอยู่ข้างบนหลังคาเนี่ยหล่นมาหมดแล้วแต่เสาเนี่ยยังอยู่อยู่เลยเพราะเสามันใหญ่มากนะเกิดดินทรุดเกิดน้ำท่วมดูอยุธยาน้ำท่วมดินทรุดมาหน่อยเนี่ยพอมาขยับนิดนึงข้างบนที่มันเป็นหลังคาที่มันเป็นโค้งๆแบบสะพานเนี่ยมันร่วงลงมาแล้วนะแต่เสานี่ยังอยู่เจดีย์ดูเจดีย์แล้วมันอยู่ตั้งได้เพราะฐานมันใหญ่อยู่แล้วถ้าบ้านเราอยากได้เสาเล็กๆหรือมันก็ต้องแลกด้วยรายการคำนวณที่พอนะเหล็กเสริมที่พอกำลังคอนกรีตที่พอมันก็ต้องแลกกันทดแทนกันขึ้นมานะสมัยก่อนเขาก็แค่เอาอิฐเอาปูนมาประสานกันนะแต่เอาอิฐมาเรียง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 ขึ้นไปอันนี้ก็จะเห็นว่าเอามุมมันเข้ากันยังไงนะครับดูเห็นไหมยาวมากยาวมากรูปมุมก็ซ้ำๆกันนะครับให้ดูตรงนี้เห็นไหมเห็นเลยว่ามันแน่นมากเพราะข้างบนเนี่ยมันถี่แล้วมันต้องขึ้นไปรับคือหลังคาหรือว่าตัวอกไก่ข้างบนเนี่ยที่มันสูงขึ้นไปอีกหลังคาตรงนี้หนักมากแล้วก็มันเป็นกระเบื้องว่าวนะศาลาการเรียนเป็นกระเบื้องว่าวกระเบื้องว่าวก็คือเป็นดินเผาแผ่นเล็กๆถูกไหมแล้วก็เป็นเซรามิกอ่ะเคลือบให้มันเงาๆนิดนึงนะมันหนักมากตารางเมตรนึงเนี่ยมี 50-60 อ่ะบางดีไม่ดีถึง80ด้วยต่อตารางเมตรนะกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะงั้นทำไมโครงสร้างวัดเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมนึกในใจมันแข็งแรงมากมันใหญ่มากนะครับมันต้องอยู่แล้วมันก็ต้องปึกมากแล้วก็อย่าลืมนะลูกศิษย์วัดเนี่ยเพื่อนๆผมเนี่ยนะก็ไปช่วยงานวัดอย่างเงี้ยบ่อยๆไปคำนวณฐานรากรับพระบ้างไปทำศาลาอะไรเงี้ยทำบ้างทำโครงสร้างอะไรที่เกี่ยวกับวัดเนี่ยก็อุทิศตนให้วัดนะทำรายการคำนวณให้ออกแบบให้เยอะนะเยอะนะมันเลยแข็งแรงพอแงะไปดูข้างล่างผมก็เห็นเอ๊ะยังไงวะถึงจุดที่สำคัญแล้วนะเรียกเพื่อนๆเข้ามาแชร์กันแชร์กันหน่อยเคาะหน้าจอ2ทีหัวใจช่างโรจน์จะเด้งไปหานะตรงนี้จะเห็นว่ามันดูแตกเลยนะดูแตกดูร้าวเลยนะครับอันนี้เป็นเสาที่มันเป็นเหมือนทางเดินรอบศาลาเป็นระเบียงนะครับยิ่งหนักเลยมันเหมือนกับตรงเนี้ยเขาเป็นช่วงที่ทำครัวนะแล้วก็มีการล้างจานแต่เทน้ำลงมาข้างล่างก็จะเห็นเศษอาหารมีการล้างจานมีการทำครัวตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าทำครัวแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เสมอไปนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมาจากมีรอยร้าวหรือการทำโครงสร้างที่มันเกิดแคร็กขึ้นมาพอมันแคร็กขึ้นมาแล้วความชื้นเข้าไปนะความชื้นเข้าไปในตัวเสาแล้วเหล็กเป็นสนิมแล้วมันก็เบ่งออกมามันไม่ได้รับแรงมากขนาดเสาแตกหรอกอันเนี้ยมันลักษณะเหมือนกับว่าเหล็กเป็นสนิมแล้วสนิมไปเบ่งคอนกรีตให้แตกออกมามีหลายจุดแต่จะเป็นแค่ตรงนี้นะที่อื่นไม่เป็นดูข้างๆกันนะครับมีนิดนึงตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแต่ยังมีน้ำอยู่นะเนี่ยเธอไปอีกนิดนึงเริ่มน้อยลงแล้วข้างล่างไม่เห็นอันนี้โป๊ไปแล้วนะแต่ก็ยังมีแบบเศษน้ำเศษอาหารอยู่อันนี้ข้างๆกันอันนี้ซ่อมแล้วนะครับแต่ซ่อมแล้วนี่ผมก็เพิ่งเห็นนะว่าท่อมันแตกด้วยนะเนี่ยมันเหมือนกับตอนเขาซ่อมเนี่ยเขาอาจจะทำฐานรากแซมข้างๆเนี่ยนะครับเดิมทีฐานรากเดิมมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปตอกข้างๆแซมนะครับพอตอกข้างๆแซมปุ๊บหรือว่าทำฐานรากแซมข้างๆอย่างเงี้ยนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาตรงนี้พอตั้งเสาขึ้นมาปุ๊บก็ใช้ท่อซีเมนต์เนี่ยท่อระบายน้ำอ่ะเป็นคอนกรีตเนี่ยขนาดสักน่าจะ60 40หรือ60ผมว่าน่าจะประมาณ 40-60 นี่แหละนะแล้วก่อคอนกรีตเข้าไปนะครับเหล็กเสริมเข้าไปแล้วก็เอาไป ยึดกับคานข้างๆเนี่ยยึดกับคานข้างล่างเนี่ยไอ้ที่แตกก็แตกไปไม่ซ่อมนะครับไอ้นี่ร้าวด้วยมันก็ได้เป็นเสาต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงที่เสาเข็มนะครับคุณพี่สุภวิทย์084แล้วงี้แก้ยังไงได้บ้างครับนี่ผมกำลังเล่าอยู่เลยใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนอย่างเงี้ยนะอย่างนี้นะบอกวิธีแก้เลยนะเลาะออกนะครับอย่างเงี้ยเลาะออกได้เลาะแต่ว่าตอนก่อนเลาะเนี่ยก็คือเลาะคอนกรีตที่มันเสียๆออกได้นะอาจจะพิจารณาแบบนั้นเลาะคอนกรีตที่เสียๆแล้วก็ใช้วิธีเขาเรียกเฟอร์โรคอนกรีตอะเอาหุ้มเข้าไปใหม่เลยหรือว่าใช้พวกอย่างบางที่อาจจะใช้เป็นเหล็กฉากหุ้มเป็นมุมอย่างเงี้ยนะครับระหว่างกันเนี่ยก็เชื่อมเหล็กฉากเข้าหากันมันก็เหมือนกับเป็นการ confine เหมือนเหล็กปอกนะอันนี้ก็เชื่อมเข้าหากันอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเจาะลงไปที่ฐานรากนะขุดหาฐานรากแต่ก่อนที่จะขุดอะไรพวกนี้ต้องค้ำยันมันก่อนนะครับเผื่อดีไม่ดีเนี่ยหน้าตัดเสามันหายไปคอนกรีตมันหายไปมันรับกำลังไม่ได้มันจะบึบลงมานะครับงั้นตรงนี้อาจจะเลาะออกก่อนใช่ไหมแล้วก็เปิดหาฐานรากนะครับแล้วก็เจาะ chemical bolt เข้าไปคำนวณใหม่เจาะ chemical bolt เข้าไปแล้วก็เสริมเข้าไปข้างบนนะเสริมเข้าไปหาเสาแล้วก็ทำเหล็กปอกเลยทำเหล็กปอกแล้วก็เทใช้เหล็กฉากก็ได้หรือว่าใช้เหล็ก rebar ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ทำได้แล้วก็หุ้มให้มันหนาๆหน่อยนะครับเพราะอย่างเงี้ยไอการจัดการน้ำทิ้งอะไรนี้ก็จัดการดีๆใส่ท่อระบายน้ำให้ดีเทมันดีๆถ้ามีเศษอาหารเยอะก็ใส่ไปเลย4นิ้ว8นิ้วใส่ไปเลยไม่ให้มันตันไปหาที่ระบายให้มันดีๆอย่าให้มาวุ่นวายกับเสาอีกนะมันก็ทำได้อย่างนี้ก็แก้ได้หรือว่าแก้แบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเขาคือตั้งข้างๆใหม่เลยทำฐานรากใหม่เพราะอาจจะไม่แน่ใจว่าฐานรากเก่าเนี่ยมันจะรับกำลังไหวไหมเขาก็เลยอาจจะเสริมใหม่เป็น F2 ให้มันอยู่ฝั่งนี้ไอ้นี่ก็ตั้งอยู่ตรงกลางใหม่เลยก็ทำได้ก็จะเห็นว่าอย่างเงี้ยข้างในเนี่ยนะครับกับข้างนอกเนี่ยมันคนละโครงสร้างกันแล้วไอ้ตรงนี้ที่เป็นระเบียงนะครับตรงนี้ระเบียงแต่ข้างในนี่คือศาลาระเบียงนี่มาต่อที่หลังมันก็เลยดูเหมือนแยกโครงสร้างกันอยู่คงไม่สนใจว่าเฮ้ยมันแตกมันพังอะไรไปเนี่ยเขาก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยซ่อมกันแล้วกันเลยจากจุดนั้นมาแล้วเห็นไหมเลยจากจุดที่มีการล้างจานทำครัวอะไรกันแล้วน้ำมันเทๆออกมาเสาเนี่ยเนียบเลยไม่มีแตกนะเนี่ยดูดิอันนี้คือเสาอยู่ข้างๆกันไม่มีแตกเลยนะอันนี้คือเสาศาลาอันนี้ระเบียงเห็นไหมไม่มีแตกเลยมันมีแตกแค่ตรงนั้นแหละแสดงว่า1อาจจะตอนเทคอนกรีตเสาเนี่ยจี้คอนกรีตไม่ดีคอนกรีตไม่แน่นนะครับงั้นถ้าทำดีๆเนี่ยไม่ผิดแผกจากสูตรที่เขาให้มาปูน7ถุงหินเท่านี้ทรายเท่านี้อะไรนะได้1คิวเนี่ยไม่ขี้เหนียวปูนนะกำลังได้อยู่แล้วจะไปขี้เหนียวปูนหรือไปเทน้ำเพิ่มกันเพราะว่าลากคอนกรีตไม่ไปเทคอนกรีตยากนี่แหละมันจะมีปัญหาตรงนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเทน้ำใส่ไปเนี่ยกำลังมันจะตกเยอะผสมมาเท่าไหร่เทให้ครบเทให้จบนะอย่าให้มันแบบว่าเทน้ำเพิ่มเนี่ยนึงกวนยากจังเลยอย่างเงี้ย เรียบร้อยมันก็อาจจะเจอสภาพแบบเนี้ยที่คอนกรีตมันไม่แน่นพอปูนน้อยๆน้ำไม่เยอะคอนกรีตไม่แน่นพอน้ำมันเริ่ม bleed เริ่มที่จะลอยหน้าขึ้นมาเนี่ยผิวหน้ามันเนี่ยนะมันจะเหลือแต่น้ำแล้วพอผิวหน้าเหลือแต่น้ำไม่มีปูนเนี่ยตรงนี้แหละมันจะเริ่มแตกก่อนมีความชื้นเข้าไปก่อนนะมันจะเป็นขุยๆเป็นฝุ่นๆออกมาแล้วพอเป็นเริ่มเป็นฝุ่นๆเนี่ยน้ำมันจะเริ่มเข้าแล้วคอนกรีตจะไม่แน่นให้นึกถึงเรา ทำกระบะอย่างเงี้ยทำอ่างอย่างเงี้ยนะครับตอนเราฉาบปูนน่ะเรายังใส่ปูนดีๆเลยนะทำปูนฉาบดีๆแล้วฉาบให้มันเนียบๆแน่นๆมันถึงใส่น้ำได้ไงลักษณะเดียวกันกับเสาคอนกรีตนี่แหละถ้าเราผสมปูนเหลวผสมคอนกรีตเหลวคอนกรีตมันก็จะไม่แน่นเทไปก็เละเหลวไปหมดนะมันก็จะเป็นขุยพอเป็นขุยแล้วเดี๋ยวมันก็ความชื้นก็เข้าได้ง่ายนะครับตรงนี้คือที่แตกนะถ่ายดูห่างๆมาเลยจะเห็นว่าเนี่ยพอพ้นแถวนั้นมาแล้วนะมันแห้งไงมันไม่ได้มีความชื้นเยอะแยะมันอาจจะเป็นคอนกรีตที่ผสมด้วยวิธีการเดียวกันก็ได้แต่ว่ามันไม่มีความชื้นเข้าไปมันก็เลยไม่แตกไม่ร่อนออกมานะครับแต่ฝั่งนู้นน่ะมันเจอครัวไงน้ำสาดลงมาทุกวันทุกวันมันก็มีโอกาสเข้าไปพอเข้าไปก็เหล็กเป็นสนิมเหล็กเป็นสนิมก็เบ่งออกมานะครับดูข้างในนี่เนี้ยบกิ๊บเลยนะครับนี่คือรอยน้ำนะน้ำท่วมตอนปี54นะครับระดับน้ำถึงนี่เลยนะไอ้ฝั่งนู้นก็พอเจอคอนกรีตไม่แน่นด้วยเทลงหลังด้วยมันอาจจะแตกตั้งแต่ตอนนั้นนะครับให้ดูตรงนี้โอ้นี่ครับตรงไม้เดิมนะครับเสริมโครงสร้างขึ้นไปอันเนี้ยมันอาจจะมีการยกโครงสร้างมีการเขาเรียกยกบ้านน่ะมันเห็นข้ามน้ำเนี่ยเห็นไหมคงช่วงนั้นคงจะมีการยกศาลาขึ้นน่ะยกให้มันสูงขึ้นนะครับดีดบ้านนั้นพอตรงมันวางคานคอนกรีตเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเรียกพุกนะครับแล้วก็ตอกลงไปในคานไม้เพื่อค้ำตรงเนี่ยไม่ให้ตรงมันล้มแต่พอมันมาอยู่กับโครงสร้างคอนกรีตแล้วเนี่ยมันก็เลยมีการก่ออิฐแซมเข้าไปนะครับเนี่ยตรงเนี้ยก่ออิฐแซมเพื่อไม่ให้ตรงมันล้มมันก็ทำได้ข้างในเนี่ยครีบพวกนี้เข้าใจว่ามันก็คงมาตอนที่ดีดศาลาขึ้นนะครับเห็นไหมแถวนี้ยังมีการแตกอยู่นะห่างมาประมาณ 4-5 ต้นก็มีการแตกนะครับพอถัดไปจากนี้มันก็เริ่มไม่เห็นรอยแตกแล้วรูปนี้ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันก็ยังเนียบอยู่นะช่างทีมนี้ถนัดการใช้ครีบแบบนี้นะไอ้ครีบแบบนี้มันก็ เหมือนกับเป็นผนังน้อยๆนะครับผนังเนี่ยมันก็แข็งแรงมากกว่าคานเพราะมันลึก มันมีลักษณะเป็นความลึกด้วยนะครับนี่ไม่ใช่รอยแตกนะอันนี้เป็นรอยต่อของท่อมันนะไม่ใช่รอยแตกนะดูมันแน่นมากเลยนะเนี่ย4 เมตรได้เนี่ยอย่างนี้เห็นเลยโครงสร้างมันแยกกันโอ้นี่ร่อนไปหมดเลยนะครับเพราะเทคอนกรีตไม่แน่นนะเทคอนกรีตไม่แน่นด้วยแล้วก็มันคงเก่ามากอ่ะแต่ผมว่ามันน่าจะมาจากการเทคอนกรีตไม่แน่นมากกว่าหรือว่ามวลรวมพวกหินทรายมันเยอะปูนน้อยโอ้นี่เละมากเลยนะครับดีที่ว่าตรงนี้เสริมเข้าไปแล้วนะผมเคยไปแต่ไปตอนมืดแล้วผมก็โอ้โหมันเยอะนะก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมาพอครั้งเนี้ยได้ไปตอนกลางวันก็เลยเก็บรูปมาชำเลืองเข้าไปเห็นพอดีอ๋อลงไปถ่ายหน่อยลงไปถ่ายหน่อย <laughs> อันนี้แกะไม้แบบออกไม่หมดนะครับมันดูดติดไปแล้วไอ้อย่างเงี้ยนะครับเราจะเจอบ่อยๆกับโครงสร้างเก่าที่ปูนเริ่มเสื่อมสภาพนะครับอย่างเช่นท้องพื้นเทมาแล้ว 30-40 ปีเนี่ยพอข้างบนเนี่ยมันเริ่มที่จะมีรอยแตกเพราะสมัยก่อนเนี่ยคือเทข้างบนบางทีเนี่ยไม่ใส่เหล็กบนพอไม่ใส่เหล็กบนเนี่ยไม่ใส่เหล็ก2ชั้นนะครับพอไม่ใส่เหล็ก2ชั้นแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยความร้อนข้างบนมันร้อนนะทั้งร้อนทั้งเย็นเนี่ยโครงสร้างมันก็ยืดหดยืดหดพอมันยืดหดมากๆเข้ามันเกิดรอยแตกเล็กๆมันก็เริ่มจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วมันทำให้หลังคารั่วพอรั่วปุ๊บมันก็จะความชื้นมันก็ลงมาหาเหล็กเสริมของพื้นนะครับงั้นถ้าเริ่มมีอาการอย่างนี้นะ1ทำหลังคาปิดเลยไหม2 ไปทำกันซึมอย่าไปเททับนะเพราะโครงสร้างเราเก่าแล้วนะทำกันซึมทาพวกวัสดุกันซึมพวกอะไรกันซึมต่างๆอ่ะที่ก็มีขายอยู่อ่ะกลิ้งดีๆไอ้ตรงไหนที่มีรอยแตกเยอะๆใส่ผ้าตะข่ายแล้วก็กลิ้งทับหลายๆรอบเหมือนกับเป็นการปิดรูรอยร้าวนั้นนะครับตรงไหนที่มันล่อแหลมหน่อยทามาหลายๆรอบ3รอบ4รอบทาเข้าไปทาขึ้นมาที่ผนังขึ้นนิดนึงให้มันเหมือนกับเป็นอ่างหน่อยๆแล้วก็ไอ้ slope หลังคามันมีอยู่แล้วถ้ามันอยู่แล้วมันไหลมันอยู่แล้วเนี่ยก็ให้มันไหลต่อไปงั้นอย่าไปเททับการเททับเนี่ยหรือไปปูกระเบื้องเพิ่มเนี่ยถ้าโครงสร้างมันเก่าๆแล้วเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มน้ำหนักท้องพื้นมันก็ยิ่งแตกทางที่ดีคือทำกันซึมทาวัสดุกันซึมอะไรต่างๆนี่แหละหรือว่าเอาเบาๆเช่นพวก membrane ไปปูก็ได้แต่ membrane ก็แพงหน่อยแต่ทากันซึมก็ 4-5 ปีต้องกลับมาทาใหม่พวกนี้มันก็มีการหมดอายุของมันนะครับงั้นอาคารอย่างนี้เคยอธิบายไปแล้วเหมือนกันนะครับก็อันนี้อาจจะไปเลาะออกนะเลาะออกเลาะคอนกรีตที่มันเสื่อมๆออกเอาแปรงลวดอ่ะแปรงทองเหลืองอ่ะขูดที่เป็นสนิมอ่ะสนิมที่มันเป็นขุมๆอ่ะออกให้หมดนะครับถ้าดูแล้วเหล็กมันมีการถูกกินเนื้อเข้าไปนะครับอาจจะมีพิจารณาเชื่อมเหล็กแซมเข้าไปนะเชื่อมเหล็กแซมเข้าไปแล้วก็ทาพวกน้ำยาหยุดสนิมทาน้ำยาหยุดสนิมก่อนแล้วก็เชื่อมเหล็กใส่เข้าไปน้ำยาหยุดสนิมพวกนี้มันก็จะพอทาแล้วเนี่ยน้ำยาหยุดสนิมมันจะเป็น ผมเคยใช้มันเป็นสีขาวๆนะเหมือนนมๆอ่ะพอทาใส่เข้าไปเนี่ยไอ้สนิมพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีดำเลยไอ้พวกออกไซด์อะไรต่างๆนี่มันจะถูกเปลี่ยนไปเปลี่ยนสภาพไปนะครับแล้วมันก็จะไม่พัฒนาถ้ามันไม่มีความชื้นไปเพิ่มนะครับงั้นพอทาเสร็จแล้วพวกนี้ก็ทำไงต่อใช้น้ำยาประสานคอนกรีตเก่าน้ำยาประสานคอนกรีตเก่าทานิดนึงนะครับทานิดนึงแล้วก็ใช้ปูนซ่อมโครงสร้างนะอันนี้พวกนี้ก็แพงหน่อยมันแพงพอกับพวกปูนนอนชิงเลยอะแล้วก็มันแห้งช้าช้ามากมันจะอมน้ำไว้นานมันอมน้ำแบบว่ามันเหมือนจะบ่มตัวเองตัวมันเองอ่ะเป็นอาทิตย์เลยนะกว่ามันจะแข็งอ่ะมันจับหน้าไปเนี่ยถ้าไปคอนกรีตปกติที่สั่งแผ่นหรือว่าเราใส่โม่กันเองนะวันสองวันมันก็แห้งแล้วไอ้นี่ไม่อ่ะเป็นอาทิตย์จะจับยังเย็นอยู่เลยเอาพลาสติกไปคลุมก็มีไอน้ำอ่ะเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์จริงๆผมใช้อยู่2ครั้งนะครั้งแรกผมไปซ่อมคานอย่างนี้แหละที่บ้านเก่าผมก็ทำเองทำแบบนี้เลยทำอย่างที่บอกเลยโอ้โหเป็นสัปดาห์เตี้ยแห้งยังเลยจับยังเย็นๆอยู่เลยคอนกรีตมันยังไม่ขาวอ่ะมันยังแบบดำๆอยู่มันดำๆอยู่แสดงว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในไงรอจนมันขาวอ่ะเตี๋ยต้องรอให้มันแห้งก่อนนะแล้วค่อยเอาสีไปทามันอยากจะทาผมก็ไปทาแล้วผมก็ปล่อยงั้นนะเอาสีมาทาหน่อยเตี๋ยก็ทาเขาเองงั้นครั้งที่2เฮ้ยมันเหลือเว้ยแล้วมันเหลือยังไงรู้ไหมมันเหลือจากครั้งนั้นอ่ะโห3 ปี 4 ปีได้นะผมก็มาซ่อมห้องน้ำข้างบนบ้านผมเนี่ยมันรั่วมันไม่รู้จะรั่วอย่างไรก็ช่างก็เลยแนะนำว่าเอาก็ต้องเททับอ่ะสกัดออกแล้วก็เททับผมก็เอาเนี่ยพอดีมันเพื่อนกันเฮ้ยปูนกูเหลือเอาไปทำให้หน่อยผสมไปนิดเดียวโหเฮ้ยมึงเอาปูนอะไรให้กูวะแม่งไม่แข็งเลยบอกเออเชื่อแม่งเขาก่อนกูก็ใช้อย่างเงี้ยกูก็ไม่แน่ใจกูก็เลยให้มึงต่อมันก็ไม่แข็งจริงคือแต่มันแข็งไหมมันแข็งแต่มันแห้งช้าจนไม่สามารถปูกระเบื้องได้อ่ะก่อนจะปูกระเบื้องมันต้องให้มันแห้งใช่ไหมพอเราปูเข้าไปเนี่ยถ้ามันยังชื้นๆอยู่เนี่ยพอปูไปเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยเดี๋ยวกระเบื้องมันชื้นคอนกรีตมันชื้นแล้วกระเบื้องมันดีดก็เราต้องรอให้แห้งก่อนนะครับบอกครั้งสุดท้ายผมก็ไม่เอาเลย แล้วมันก็ไม่เหลือแล้วด้วยผมก็พอครั้งที่2มันก็ยังไม่หายครั้งที่2ก็ต้องไปซ่อมใหม่เลาะออกใหม่ทีนี้ก็ใช้ธรรมดาแล้วหายสนิทแล้วทีนี้ใส่น้ำยากันซึมไปแล้วก็เลาะหน้าก็เทบางๆก็หายแล้วก็ซ่อมได้ซ่อมได้ตรงนี้ร้าวเนี่ยตรงนี้ร้าวแสดงว่าแถวเนี้ยความชื้นเยอะมากไม่รู้เนี่ยถ้าแตกอย่างเงี้ยคือเลาะออกเลยสกัดออกนะครับให้เหลือคอนกรีตดีๆแข็งๆคือตอกไปแล้วตีไปแล้วมันไม่หลุดง่ายๆอ่ะมันยังแข็งๆแน่นๆอยู่เนี่ยให้มันเหลือประมาณนั้นส่วนใหญ่มันจะอยู่ในแกนของเสาไอ้ที่มันอยู่นอกแกนเนี่ยมันจะร่อนหมดแล้วร่วนหมดแล้วเนี่ยขนาดตัวนี้นะครับร่อนไปถึงขนาดนี้นะเห็นหินเป็นเม็ดๆเลยนะเนี่ยยังไม่เห็นเหล็กแกนเสาเลยผมว่าจะใส่เหล็กเสาน้อยไปด้วยนะตรงเนี้ยมีไหมมีรูปเห็นเหล็กแกนเสาไหมแต่มีรูปแรกนะรู้สึกนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้นี่นะนี่ยังไม่เห็นเหล็กแกนเสาเลยนะผมว่ามีส่วนนะที่ใส่เหล็กน้อยไปด้วยนะครับขอดูอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับคุณพี่โต้งณัฐพงษ์มั้งนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับดินทางภาคเหนือจำเป็นต้องลงเสาเข็มไหมครับมันแล้วแต่พื้นที่นะผมภาคเหนือโอ้ไปทำงานเคยทำออกแบบแถวแถวเชียงใหม่ก็ยังต้องตอกเข็มไหมนะผมเคยทำแม่สอดทำฐานแผ่มันต้องสำรวจดินน่ะมันต้องสำรวจดินน่ะเอาง่ายๆนะดูข้างรอบๆบ้านน่ะดูรอบๆบริเวณที่เราจะทำการก่อสร้างอ่ะว่าเขาทำฐานรากแบบไหนแต่ถ้าโครงสร้างเราใหญ่มากเกินไปจนแบบมันใหญ่มันหนักมันเกินชาวบ้านเขาเนี่ยก็ต้องสำรวจดินนะครับเจาะสำรวจดินแล้วก็อาจจะต้องทำเสาเข็มก็เป็นได้นะพื้นที่เชิงเขาอย่ามั่นใจว่ามันจะแข็งนะบางทีเนี่ยตีนเขาอ่ะมันเป็นดินที่ทับถมลงมาจากข้างบนนะมันอาจจะเจอชั้นดินหนาๆก็ได้นะมันไม่ใช่ชั้นหินต้องสำรวจดินอยู่ดีบอกไม่ได้เลยว่าต้องทำเข็มไหมอะไรอย่างนี้นะครับพี่จอแดนนะครับฉาบรอบนอกบ้าน2ชั้นประมาณกี่วันครับช่างโอ้ผมก็ไม่รู้ <laughs> มันก็ต้องไปดูนะช่างคนหนึ่งทำได้กี่ตารางเมตรแต่ฉาบ2ชั้นทำทำไมครับฉาบ2ชั้นนี่ไอชั้นที่2เรามีโอกาสจะร่อนนะเพราะการฉาบเนี่ยมันจะทำให้ปูนฉาบมันหนานะครับพอปูนฉาบมันหนาเนี่ยไอชั้นแรกกับชั้น2เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ประสานกันงั้นถ้ามันจะให้ประสานกันเนี่ยเขาอาจจะต้องกรีดหน้าลายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอชั้นที่2เนี่ยมันจะร่อนออกมางั้นฉาบเขาฉาบชั้นเดียวแล้วไม่ฉาบ2ชั้นหรอกครับแต่ถ้าก่อเนี่ยก่อ2ชั้นได้แล้วฉาบก็ฉาบชั้นเดียวนะครับก็ให้ดูว่าเนี่ยไอระเบียงกับศาลาการเปรียญน่ะมันคนละโครงสร้างกันนะโอ้ใครจำคันนี้ได้บ้างเนี่ยแหม สมัยเราต้องมีนะ Nova RS เมื่อก่อนมันจะเป็น Nova Honda Nova ใช่ไหมพอ Nova S เฉยๆเนี่ยมันไม่มีคลัตช์หน้ามันจะเล็กๆพอมา RS เนี่ย125โอ้โหมีคลัตช์ด้วยโอ้ยแม่งอย่างเท่มัน2จังหวะไอตัวเนี้ยมันก็ถ้าเป็น Honda มันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมถ้าเป็น Yamaha ก็จะเป็นพวก ZR ไป Suzuki ก็จะเป็น Sprinter แต่พวกนี้มันจะเป็น ZR มันจะเป็นมีคลัตช์เหมือนกันแต่เป็นคลัตช์ที่แบบกึ่งกึ่งออโต้อะมันไม่ใส่คลัตช์ก็ได้แต่เวลามันเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันเปลี่ยนเกียร์แบบรถผู้หญิงไงไอ้ ZR Yamaha ZR มันก็เปลี่ยนเกียร์แบบตบลงอย่างเดียวอ่ะแต่ไอ้นี่ไม่เว้ยไอ้นี่เกียร์แม่งเหมือนผู้ชายเกียร์แรกตบลง2 3 4ไม่ถึง5มันมี4เกียร์พอ2 3 4มันงัดขึ้นเว้ยแม่งเท่มันไม่วนพอเราถอนเกียร์มันก็จะแบบเอ้ยแม่งเหยียบตึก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 เหมือนรถแข่งรถแข่งใครเมื่อก่อนดู MotoGP ก็จะแบบเฮ้ยแม่งเวลามันเปลี่ยนเกียร์นะแม่งงัดงอ ดใช่ไหมแล้วพอเกียร์2เกียร์3มันก็งัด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 ขึ้นมาเกียร์แรกก็ตบลงมาพอเกียร์ต่อไปก็พอเราจะถอนเกียร์มันก็เหยียบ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 แม่งเท่มันตัวนี้มันก็เลยแบบดูดีอ่ะดูดีอ่ะวัยรุ่นสมัยนั้นก็ชอบนะฮะพี่เต๋าเป็นโฆษณานะตัวเนี้ยเป็นพรีเซนเตอร์นะผมก็มีนะแต่ผมมีรุ่นหลังอย่างนี้ผมมีแดชให้ดูอันนี้ต่อข้างๆกันก็จะมีเขาเรียกว่าทางลาดคนพิการนะครับมีมาให้นะยังใส่ใจคนพิการผู้เฒ่าผู้แก่ไปทำบุญน่ะนั่งรถเข็นผมจะบอกอันนี้ผมไปดูแล้วเนี่ยผมก็ลองไปลองเดินดูมันก็เหนื่อยๆนะมันดูชันผู้เฒ่าผู้แก่ก็คงไม่หมุนล้อขึ้นมาเองนะครับมันก็ดูชันๆถ้าเป็นคนหนุ่มๆแข็งแรงแข็งแรงก็อาจจะหมุนขึ้นได้นะแต่ผมดูว่ามันชันมากก็อาจจะแบบว่าก็ต้องมีคนเข็นขึ้นแต่ว่ากำลังจะบอกอย่างนี้ว่าโครงสร้างเนี่ยเขาดูดีนะเข้าใจวางแล้วก็เป็นซีเมนต์บอร์ดที่หนาอันนี้หนาประมาณ2เซนเลยนะความชันของทางลาดแบบนี้ที่มนุษย์ล้อที่จะเข็นขึ้นได้อะต้อง1 20ผมเปิดเมื่อกี้เลยนะถึง1ต่อ12นะไอ้1ต่อ12เนี่ยผมจำได้ว่า1ต่อ12ถ้า1ต่อ12เนี่ยมันก็จะสั้นหน่อยถ้า1ต่อ20นี่จะแบนเลยนะคือถ้าเป็นหน่วยเซนยกขึ้น1เซนยืดออกไป20เซนอันนี้นะ1ต่อ20นะถ้า1ต่อ12คือยกขึ้น1เซนยาวไป12เซนถ้าตรงนี้ยก1เมตรตรงนี้ยกไป12เมตรถ้า1ต่อ12นะถ้า1ต่อ20เปลี่ยนสีสีเขียวถ้าตรงนี้1เมตรตรงนี้ไป20ถ้า1ต่อ20ก็แบนเลยยาวเลยแต่เข้าใจว่าพื้นที่มันจำกัดมันออกไปกว่านี้มันก็อาจจะไม่ได้มันขวางที่จอดรถมาอะไรก็ญาติญาติก็ช่วยกันเข็นแล้วกันเพื่อนๆก็ช่วยกันเข็นแล้วกันพวกก็ช่วยกันเข็นขึ้นแล้วกัน ก็ยังมีก็ยังดีนะครับให้ดูลักษณะการวางโครงสร้างของเขานะผมไปดูเฮ้ยดีแล้วก็ดูแข็งแรงนะเข้าฉากเข้าเหลี่ยมกันแล้วก็โอเคเพื่อให้มันได้องศาแล้วตัวซีเมนต์บอร์ดก็แข็งแรงแน่นเดินแล้ว firm ตรงนี้เทคอนกรีต slope ขึ้นไปนิดนึงเพื่อจะให้มันต่อเนื่องกันนะก็เทคอนกรีตบางๆไอ้ตรงนี้นะครับถ้าจะไม่ให้แตกอ่ะขุดพื้นลงไปนิดนึงถ้าเทลงมาเนี่ยนะครับถ้าพื้นอยู่อย่างนี้ปุ๊บเทตรงนี้เลยนะตรงนี้มันจะแตกก่อนเอาไปดูได้เลยทุกที่แตกก่อนนะเพราะเวลาเข็นขึ้นไปอ่ะสะดุดขึ้นไปล้อปีนขึ้นไปบางๆตรงนี้แตกก่อนและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะสภาพมันจะเป็นแบบเหลืออย่างนี้นึกออกใช่ไหมนึกออกใช่ไหมทำไงไม่ให้แตกนะครับเทลงมาอย่างนี้ใช่ไหมนี่นะสกัดลงมาตรงนี้ไปนิดนึงนะสกัดลงนี้นิดนึงแล้วก็เทลงมาตรงนี้แล้วก็เทขึ้นไปก้อนนี้งั้นตรงนี้ไม่มีทางแตกเลยเทให้ตรงนี้มีความหนานิดนึงนะครับเทปาดขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะปรับดินยังไงก็ได้ขุดลงไปนิดนึงสกัดลงไปนิดนึงแล้วก็เทให้ตรงตีนเนี่ยมีความหนาอย่างน้อยสัก5 เซนก็ยังดีนะเวลาใส่เหล็กเสริมเข้าไปเนี่ยใส่ไปก็ม้วนเข้ามาอย่างนี้นิดนึงนะครับใส่หรือใส่ไวเมทใส่ไวเมทก็แลบเข้ามานิดนึงมันก็ไม่แตกแล้ว เห็นไหมเอามันก็โอเคนะมันก็ไม่ชันมากเข็นขึ้นได้แหละโอ้ วันนี้ผู้ชมเยอะนะรบกวนกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะอย่าลืมเคาะหน้าจอ2ทีนะเพื่อให้หัวใจมันเด้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะมีไหมยังไม่มีอะไรนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ พอมองตรงชานพักรอบแรกนะครับหักมารอบแรก ก็โอเคนะถ้าแข็งแรงก็หมุนล้อขึ้นได้เองอ่ะแต่ว่าก็คงมีญาติๆแหละคอยเข็นขึ้นให้นะครับก็ยังดีที่ยังใส่ใจผู้สูงอายุนะดูการวางโครงสร้างเขานะครับเนี่ยก็ firm อ่ะให้ดูตรงนี้นี่ผมเห็นแล้วโอ้โหเฮ้ยนี่คิดมาเอาวางตรงนี้เลยถ้าวางต่ำกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่า slope มันมาไม่ได้มันก็เลยเฮ้ยเอาขั้นนี้แล้วกันแล้วก็เสริมขึ้นไปเพื่อให้ slope ขั้นสุดท้ายไปจบที่ระเบียงศาลาผมว่าเฮ้ยนี่คิดนะนี่คิดมาไม่มั่วผมเลยเอ้ยใช้ได้นะครับแต่ข้างล่างเนี่ยก็คือวางนั่งกับพื้นเฉยๆนะไม่ได้ว่าจะยึดอะไรนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ดิ้นไปไหนหรอกโครงสร้างเนี่ยนะข้างหนึ่งชนกับบันไดมันก็ดันกับบันไดอีกข้างหนึ่งมันก็ไปมีฉากอยู่มีการหักฉากของราวอ่ะมันก็เลยแบบมีการดันอยู่ไอ้ลักษณะที่มันเป็นฉากเป็นตัว L เนี่ยพอมันตั้งลงไปแล้วเนี่ยมันก็ตั้งอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเห็นไหมนี่ก็ไม่ได้ยึดอะไรนะไม่เห็นว่ามียึดอะไรนะสังเกตดีๆว่ามันมียึดอะไรบ้างเดี๋ยวผมกำลังมองอยู่ ผมก็ไม่ได้สังเกตมา อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นว่านี่โครงสร้างมันแยกกันอยู่นะครับอันนี้ก็แค่ว่าเทแปะไปเฉยๆอันนี้เป็นฝั่งที่มันเป็นที่เสามันแตกๆเมื่อกี้แหละกับตัวศาลาที่มีการเหมือนกับไปเสริมกำลังแล้วนะครับ ก็จะเห็นช่องว่างตรงนี้นะช่องว่างมันตรงนี้มันก็ไม่ได้เชื่อมต่อกันมันจะทรุดมันจะแตกอะไรก็ปล่อยเขานะครับไอ้นี่มันอาจจะเป็นเหล็กที่โผล่มาเตรียมไว้อาจจะทำเป็นระเบียงเป็นราวแล้วก็เอาเหลือไว้แล้วกันอะไรเงี้ย <laughs> เหลือไว้ก็เหลือไว้มันก็เลยเป็นที่เก็บแก้วอย่างนี้ก็เป็นร่องตรงกลางนะครับโอเคจบแล้วหมดแล้ววันนี้ยังไงก็กดติดตามเคาะหัวใจกันไว้หน่อยนึงเวลาผมขึ้นมาปัดปัดอาจจะเจอนะ เราก็อาจจะได้เจอกันได้พูดคุยกันนะครับมีคำถามไหมมีคำถามไหมอย่าลืมเคาะหัวใจเคาะหน้าจอ2ทีตึกๆให้ผมหน่อยนะแล้วเราจะได้เจอกันใหม่แล้วเอาสาระมาคุยกันนะหรือว่าผมไปเจออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะมาคุยให้กันให้ฟังกันเพราะเรายากนะจะมาเจออะไรกันแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่ามันมีแหละเพื่อนๆก็คงหาได้ที่จะมาคุยอย่างเงี้ยถ้าเก็บเล็กผสมน้อยเอาไว้เนี่ยเวลาเราสร้างบ้านเราต่อเติมบ้านเนี่ยมันทำมันนานๆทำมันครั้งหนึ่งนะเราไม่ทำแก้กันบ่อยๆนะถ้าทำแก้บ่อยๆมันก็คงชำนาญอ่ะ <laughs> คงชำนาญกันไปเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราเก็บอะไรพวกนี้กันเอาไว้เนี่ยแล้วถึงเวลาตอนทำมันจริงๆเนี่ยแล้วเราจะไม่เสียใจที่หลังนะครับโอเคนะครับขอบคุณสำหรับผู้ชมทั้งหมดในวันนี้นะครับโอกาสหน้าเราจะเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ